สวัสดีค่ะ หลังจากที่ห่างหายจาก How to การแต่งหน้าไปนานเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวชิจะมา create look การแต่งหน้ารสพีช เอ้ย ไม่ใช่ดิ แต่งหน้าลุคแบบพีชพีชเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่พีชมาก เพราะมันมีความปนเหลืองมานิดนึง แต่ว่าลุคนี้แต่งหน้ายังไง และทำยังไงถึงจะมีผิวใสแบบชีนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาเจอกับชีที่หน้าสดเลยนะคะ ถ้าเกิดสังเกตดีๆจะเห็นเลยนะคะว่าชีแบบสิวเยอะมาก คือไม่รู้ว่ามันเป็นช่วงวิกฤต คือมันจะมาประมาณแบบปีละหนทุกคน คือมันจะขึ้นแบบเยอะเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะวันนี้เนี่ยเราจะมาแต่งหน้ากันนะคะ ก็ช่วงนี้บอกเลยว่าโทนพีชมาแรงมาก แล้วก็ชีเนี่ยเป็น Peach Lover นะคะ จะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่การลง foundation ก่อนเลย แล้วก็จะใช้ฟองน้ำนะคะลงไป ก็จะใช้เป็นคอนซีลเลอร์นิดนึงนะคะชีอะซื้อของ 3CE มา แล้วคือของ NYX มันก็เหมือนกันมากเลย ชีก็จะใช้ 2 ตัวนี้ผสมกันเลยนะคะ คือของ 3CE อะมันจะขาวมาก แต่ของ NYX มันก็จะเป็นแทนๆอะไรอย่างเงี้ย วิธีจัดการสิวของชีนะ ส่วนมากชีเป็นสิวอักเสบอะทุกคน ก็คือว่าเราจะต้องแบบเอาหนองอะออกมาให้หมดก่อน คือถ้ามันไม่หมดมันก็จะไม่มีทางยุบเลยทุกคน ต่อไปเดี๋ยวเราจะมา contour หน้านิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นของ Nudestix มันจะเป็น stick อย่างนี้เลยง่ายๆ โห ความพิเศษของวันนี้นะคะ เดี๋ยวชีจะมาลองเล่นอันนี้เลย มันคือของ 3CE เหมือนกัน มันคือ Lip Pigment ทุกคน แต่ว่าเราสามารถเอามาทำได้หลายอย่างมาก แล้วมันเป็นสีเหลือง ซึ่งตอนเนี้ยโทนการแต่งหน้าสีเหลืองอ่ะมันมา ชีก็เลยจะเอาอีตัวเนี้ยมาทาแก้ม มันฮิตอยู่นะตอนเนี้ยนางแบบ 3CE เขาทำกัน
มะเขือเทศ อืม
แต่เนี่ยเป็นครั้งแรกของชีเลยกลิ่นเหมือนมะนาวเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย มันก็น่ารักดี ต่อไปเดี๋ยวเราจะลงแป้งฝุ่นนะคะ ตัวนี้เป็นของ Clinique เอาจริงเวลามีสิวเนี่ยนะ ชีจะไม่ชอบแบบย้ำคอนซีลเลอร์ลงไปหนักๆ เอาแค่เบาๆพอ เพราะว่าถ้ามันยิ่งหนักมันเหมือนยิ่งหนาและยิ่งเน้นเขาให้มันชัดขึ้นนะคะ เฮ้ย สวยอยู่นะ บ้าบอ ชมตัวเองก็มี ต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอ contour หน้าก่อนเลย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคนจะตกใจสีเหลืองตอนนี้นะคะ จะใช้เป็นของ Wet n Wild อันนี้ ถูกและดีมาก แนะนำเลยนะคะ และต่อไปนะคะจะใช้เป็นสีส้มอันนี้ ส้มจี๊ดมากเลยนะคะ อันนี้เป็นของแซมมูนะคะ ซึ่งเป็นอะไร เป็นของเดอะแซมที่ดังมากที่เกาหลีนะคะ แต่นี่มันคือสีส้มมากกว่าสีพีชนะ แล้วก็มันก็จะเห็นแบบสีเหลืองเบาๆนะคะ น่ารักดี เป็นไง น่ารักอ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเขียนคิ้วกันนะคะ วันนี้ใช้ Perfect Brow นะคะ สี Splashing สีเข้มหน่อย ต่อไปเราจะใช้อันนี้เนี่ยแหละสีเหลืองที่เราทาแก้มเมื่อกี้นี้นะคะ เป็นเบสลงไปก่อนที่ตา วันนี้ใช้อันนี้แล้วกันนะคะ มี 2 อัน ตอนนี้กำลังเลือกอยู่นะคะ จะเป็นของโนโวนะคะ กับของโซอิว่า อันนี้ถูกและดีมากเลย เลือกไม่ได้ก็ใช้ทั้ง2อันเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็จะทาขอบตาล่างนิดนึง หาสีชมพูมาปัดแก้มนิดนึง แล้วก็สีชมพูเข้าไป ติดขนตากันสักหน่อย อันนี้ชีรู้สึกว่าซื้อมาจากเกาหลีนะคะ รอบที่แล้ว แต่ชีชอบช่อของขนตามันแต่ว่าเรื่องความเบาสบายไม่เลยอะไม่โอเค ขนตาไทยดีกว่าเยอะ หรือชีอาจจะไม่เจอตัวที่ดีก็เป็นไปได้ ใช้ได้ ปัดขนตาล่างนิดนึง สุดเวอร์กรีด liner กันสักหน่อย ไปต่อค่ะ ก็จบกันที่อย่างสุดท้ายเลย เอ้ย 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 ยังอย่างสุดท้ายไม่ได้ ขอไฮไลท์จมูกนิดนึง ต้องมี นิดนึง โอเค สุดท้ายแล้วจริงๆทาลิปกันนะคะ ก็จะใช้เป็น Perfect Lip นะคะ สีออกแบบชานม แล้วก็จะใช้เป็น gloss นะ ตัวนี้ของ Bobbi Brown นะคะ ทาสีแดงลงไปเพิ่มนิดนึงนะคะที่ปาก ประมาณนี้ และตอนนี้นะคะชีก็แอบไปทำผมมานิดนึงนะคะ ก็จะได้ดูน่ารักตะมุตะมิมากยิ่งขึ้นนะคะ เอาที่สะดวก ต้องบอกเลยว่าวันนี้ที่เรามาแต่งหน้าโทนพีชกันเนี่ย เนื่องจากว่า ชีเป็นพรีเซนเตอร์ของ Fuze Tea นะคะ มาตัดเข้าสู่ช่วงโฆษณานะคะ และนี่ก็คือ Fuze Tea เลยนะคะ ที่ชีได้รับมอบหมายเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยความที่ชีเนี่ยเป็น Peach Lover อยู่แล้ว คือน้ำหอมเครื่องสำอางเสื้อผ้าต่างหูคือทุกอย่างเนี่ยชีบ้าพีชมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะถ้าเกิดใครที่ติดตามกันมา จนทางบริษัท Fuze Tea เนี่ยอาจจะเห็นว่าชีเนี่ยเป็น Peach Lover นะคะ ก็เลยเลือกชีเป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์แบรนด์นี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเขาไม่ได้มีแค่ชาพีชเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเขามีชาเสาวรสด้วย คือแบบมันอร่อยมาก เอาจริงแล้ว Fuze Tea เนี่ยเขามีที่ต่างประเทศด้วยนะ แต่ว่าที่ไทยเนี่ยก็มีแล้วตอนนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ง่ายๆเลยที่ 7-Eleven นะคะ ในราคา 20 บาทอะแต่เดี๋ยวเรามาบอกจุดเด่นที่ชีแบบชอบจริงๆ และอินจริงๆ และอยากจะมาบอกต่อเลยก็คือว่าชีเนี่ยไปอ่านมาเขาบอกว่าเมล็ดเชียเวลาที่อยู่ในน้ำดื่มผลไม้แล้วเนี่ยมันจะยิ่งทำให้มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่มากขึ้น ซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยผิวกระจ่างใสนะคะ ก็คือตัวนี้เขาเขียนเลยว่ามีวิตามินซีด้วยนะคะ แล้วก็ antioxidant นะคะ ก็คือช่วยในเรื่องของสารต่อต้านอนุมูลอิสระเนี่ยแหละว่าใครสังเกตดีๆ มันจะมีเขียนเลยนะคะ ชาเสาวรสเนี่ยมันเขียนว่าทางเลือกสุขภาพสำหรับใครที่กำลังลดความอ้วนอยู่ แต่ว่าคือแบบเบื่ออยากได้อะไรที่รสชาติหวานๆเนี่ยก็สามารถทานตัวนี้ได้เลยนะคะ คือไม่อ้วนแน่นอน เพราะว่าตัวเมล็ดเชียเนี่ยจะมีส่วนที่ทำให้เราแบบรู้สึกอิ่มท้องขึ้นมาได้นิดนึงนะคะ แล้วก็แคลอรี่ไม่เยอะเลย มันเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ แล้วก็รักเรื่องความสวยความงามแบบชีเองนะคะ เอาจริงแล้ววันนี้เนี่ยแต่งหน้าแบบลุคโทนสีส้มๆเหลืองๆไม่ใช่เพราะอะไรหรอก <laughs> เพราะว่านี่ไง เอามาผสมกันทุกคน คือมันเป็นสีพีชกับสีเหลืองไง อันนี้คือมั่วแล้ว <laughs> ซึ่งชีจะซื้อตุนเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันหมดไวบางสาขาก็คือหมดนะคะชีก็เลยซื้อมาตุนเยอะมาก และชีขอเอนเอียงนิดนึงนะคะ ด้วยความที่ชีเนี่ยเป็น Peach Lover ใช่ไหมก็เลยชอบชาพีชมากกว่านะคะ คือรู้สึกว่าเหมือนโดนแบบพีชปาเข้าหน้า ทุกคนคือกลิ่นมันหอมมาาก และช่วงนี้นะคะชีติดมากคือต้องดื่มทุกวันเลยนะคะชีรู้สึกว่าดื่มแล้วมันทำให้แบบทุกวันเป็นวันใสๆถ้าเกิดว่าใครอยากมีวันใสๆแบบชีนะคะ ก็ต้องลองไปจัดมานะ ว่าแล้วก็กินเลย คือมันมีเมล็ดเชียข้างล่างฉะนั้นเวลาที่ชีก่อนเปิดเนี่ยชีก็จะแบบอย่างนี้ก่อน shake shake ก่อนนิดนึงแล้วก็เปิด <laughs> หอมมากเอาจริงแบบแค่ดมก็สดชื่นแล้วอะ อย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะที่ 7-Eleven 20 บาทเองเท่านั้นวันนี้เดี๋ยวชีก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย ฝากไว้ด้วยนะคะ Fuze Tea